สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ดูให้ชาวราศีกุมเป็นราศีแรกเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันเกิดของชาวกุมหลายๆท่านนะคะ ก็ อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะว่า การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่ง จะให้ชาวกุมทุกท่านมีความรักแบบนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยมันก็ย่อมมีคนที่รู้สึกว่าตรงมาก ตรงน้อยหรือไม่ตรงเลย หรือบางทีไพ่สลับกันนะคะ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของเขา ไพ่ของเขาเป็นไพ่ของคุณอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องพยายามให้มันใช่ หรือว่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้อง พยายามอิน หรือว่าเอาไปคิดไปเครียดนะคะ ก็ปล่อยไปนะคะ มาดูไว้เฉยๆเนาะ โอเค ความรักของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณที่คุณได้นะคะ ก็คือไพ่แปดไม้นะ อืม มันเป็นไพ่ที่ ลักษณะก็คล้ายๆกับชาวราศีกุมอยู่เหมือนกันนะ พลังงานของพวกคุณในเดือนในเดือนนี้นะคะ ก็คือ ชาวธาตุลมนะคะ เป็นอะไรที่มันปุ๊บปั๊บเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะคะ อยู่ตรงไหนไม่ค่อยได้นานนะคะ พัดไปเรื่อยนะคะ ชาวกุม ก็ อารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้นะคะ ของชาวกุมก็อาจจะรู้สึก เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ แปรปรวนง่าย ปุ๊บปั๊บตัดสินใจบางอย่างที่อาจจะคิดว่าไม่สามารถตัดสินใจได้ก็ตัดสินใจได้ปุ๊บปั๊บทันทีรวดเร็วนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกจากไพ่ที่แอนได้รับนะคะ ชาวกุมบางท่านนะ ความรักของคุณที่ผ่านมานะคะ ชาวกุมบางท่านเนี่ยเหมือนได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความลับ ในความรักของพวกคุณที่ อีกฝ่ายนะคะ เก็บซ่อนเอาไว้นะคะ หรือเป็นตัวคุณเองที่เก็บซ่อนเอาไว้แล้วความลับนั้นมันแตกออกมานะคะ มันมันเปิดเผยออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ จนทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ยจบลงนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นความรักที่แบบ จบลงไปมีอีกคนนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ยเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว เพราะว่า อาจจะเป็นความลับในเรื่องของรักซ้อน หรือว่าการทำอะไรที่มันไม่ซื่อไม่ซื่อต่อกันอย่างนั้นนะคะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันนะคะ ฉับพลันนะคะ จนคุณตัดสินใจเนี่ย จนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจออกไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ออกไปจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ก็ ถ้าถามว่าตอนนี้ความรักของชาวกุมเป็นยังไง บางท่านก็คือ การเริ่มต้นใหม่ของชาวกุมบางท่านเนี่ยคือเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอะค่ะ คือมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ พอใจกับสิ่งที่ได้นะคะ พอใจกับชีวิตตอนนี้บางท่านเนี่ยคือรู้สึกว่า อืม ฉันมีตั้งเก้าถ้วยละ จะขาดถ้วยที่สิบคือความรักไปก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ได้นะ แบบนี้อาจจะโอเคกว่านะคะ อยู่ในระยะพักใจอะไรแบบนั้นนะคะ สำหรับชาวกุมบางท่านนะ แต่ถามว่าความรักในช่วงครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเป็นยังไง ความรู้สึกที่แอนได้คือมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ มันจะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ คุณจะจบสิ่งหนึ่งเพื่อได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ มันจะมีคนที่เข้ามาให้ความรู้สึกเข้ามาให้ ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ อยากจะมานับหนึ่งด้วยกันอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นคนเดิมได้ด้วย เพราะว่า ไพ่ The Death นะคะ ไพ่ Death เนี่ยมันมาประกบอยู่นะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยจบไปแล้วนะคะ ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมานะคะ อยากจะมามอบ ความความรู้สึกหรือว่าอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นทั้งคนใหม่และเป็นทั้งคนเดิมได้ด้วยนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ชาวราศีกุมละ เพราะว่าตอนนี้คุณอะแบบมีความสุขอยู่กับตัวเองอะคุณพอใจอยู่กับชีวิตตรงนี้ บางท่านทำใจได้แล้วนะคะ บางท่านแบบ เอาเวลาว่างตอนนี้ไปเที่ยวไปทำงานอดิเรกไปทำอย่างอื่นแล้ว เหมือนมีมีสิ่งอื่นที่อาจจะในช่วงที่มีแฟนไม่ได้ทำนะคะ ก็มาทำในช่วงที่โสดอะไรแบบนั้นนะคะ อยู่ที่ว่าเนี่ย คุณจะเลือกไหมนะคะ ถ้ามีความรักเข้ามาหรือไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเข้ามาก็ตามนะคะ อยู่ที่ชาวกุมละ ว่าคุณจะพิจารณาไหมนะคะ จะรับไว้พิจารณาหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ก็ตามหรือคนเก่าก็ตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้ คุณเป็นแบบทั้ง ควีนถือไม้และควีนถือถ้วยเลยนะคะ นี่ตัวตนของคุณนะ คือ เป็นคนที่ทั้งเก่งนะคะ ทั้ง ทั้งสามารถที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ได้ มันทุกอย่างมันอยู่ที่คุณนะคะ อยู่ที่คุณคิด อยู่ที่คุณพิจารณานะคะ ก็ หวังว่าชาวกุมทุกท่านนะคะ จะมีความสุขในช่วงเดือนเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ สำหรับบางท่านนะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ